รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
ฮัลโหลชาวกินกันปะทุกคนนะคะ วันนี้เราทำเทปพิเศษความน่ารักความประทับใจของแขกรับเชิญสุด love ไม่ว่าจะเป็นคู่เพื่อนซี้ คู่พี่น้อง หรือคู่จิ้น มารวบรวมให้ชาวกินกันปะได้ฟินจิ้นกันอีกครั้ง ว่าแล้วอย่ารอช้าไปสนุกกันเลยจ้า
เป็นไงเห็นแล้วไหมเฮ้ยทำไมเพิ่งใส่อ่ะ
มีคนแล้วเมื่อกี้ฉันอยู่คนเดียวไม่ต้องใส่
อ๋อเออมันอยู่คนเดียวมันไม่เป็นไร
เหมือนละคร ซาร่าฟลอยสบายดีไหมคะ
ค่ะ สบายดีค่ะ
ยุ่งทำไมไม่ตอบล่ะคะ
สบาย
สบายดีมากเลยครับช่วงนี้ก็งานก็อีเวนต์ยกไป สามสี่ รายการ
อุ้ยสบายอยู่บ้าน
สบายสบาย
สบายใช่อยู่
สบายเลย
สบาย
บ้านสบาย พักผ่อน ทุกวันนี้เป็นนักแสดงอิสระ
พักผ่อน
หมายถึงว่ารับทุกที่อิสระ
อิสระทุกวันไม่มีงาน
เฮ้ยเฮ้ยบ้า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 เป็นไงโบ๊ะบ้าขนาดนี้เห็นถึงความซีของเราหรือยัง
เสื้อผ้าคุณแต่งเป็นโซเชียล
คือ
มีลายเอ
คือ
อ่า
อ
ไลน์มีไม่ทักแต่รักมีไม่ให้เธอ
อยากเป็นคนที่แสนดีแต่ในบัญชีมีแสนเดียว
โควิดเกิดจากค้างคาวแต่ถ้าคุณมาณบัดนาวจะเป็นของคุณ
ไม่เลยจบ เรื่องเกรียนที่สุดของฟลอยที่ชอบทำเวลาอยู่ในกองคือ
ชอบเปิดตูด
ชอบชอบลองเกงในชอบเปิดเกงในแล้วให้คนอื่นดูอ่ะเด็ก
ชอบเปิดกางเกงใน ชอบโชว์กางเกงใน อะตอนเปลี่ยนชุดอะ
ถ้าเปิดตูด
เพราะฉะนั้นก็คือ
เรื่องจริง
ถูกต้อง
ถูกต้องอ่ะทำไมคุณจะต้องชอบแบบทำตัวแบบโชว์
โชว์นะ
ผมรู้สึกว่าทุกคนมันเหมือนครอบครัวเดียวกับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยมันไม่มีอะไรที่เราจะต้องปกปิดกับพี่ๆในกองถ่าย
ทีมงานก็คือคนอื่นนะ
คนอื่นบางคน
แต่เขาก็เห็นผมมาตั้งแต่เด็กๆนะฮะเพราะฉะนั้นเขาก็คือครอบครัวเดียวกับผม
ไม่เอามันโชว์สิไม่เอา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 ไปไปแล้ว ไม่เอา
มัน หาได้ตามคลิปอื่นจ้ะ
กินกันปะ พูดสิกินกันปะ
กินกันป่ะ กินกันป่ะ
ไม่เอาอ่ะจริงๆเราเป็นพี่น้องกันแต่หลายคนอาจจะเข้าใจว่าเราเป็นแฟนกัน
มีมีบ้างเหมือนกันแต่ส่วนใหญ่จะเข้าใจผิดว่าแบบเฮ้ยนี่ไงมุกวลนิดที่เป็นที่เป็นพี่สาว
อ๋อ อ้าวเป็นพี่
เป็นพี่สาวไปอีก
<laughs> ส่วนใหญ่จะเข้าใจผิดเพราะว่ามันจะมีเรื่องที่เราเล่นเหมือนแบบเฉียดเฉียดกัน
อ๋อ
มุกเล่นเป็นสมมติแบบ
มุกเล่นเป็นแก่กว่าอะไรอย่างเงี้ย
มุกใช่มุกเล่นเป็นแบบ
ในเรื่องใช่ไหม
ในเรื่อง
ใช่มุกเล่นเป็นแบบสาวมหาลัยอะไรเงี้ยในขณะที่ผมเล่นเป็นเด็กมัธยมอะไรเงี้ย
จริงๆแล้วคือน้องสาว
น้องสาว
ใช่ครับผม
ห่างกันห่างกันกี่ปี
ค่ะ
ห่างกันสองปีครับ
จริงๆแล้วเราสองคนเป็นพี่น้องที่แบบปรึกษากันทุกเรื่องมา
ไม่เชิงนะมันจะมีบางเรื่องมีบางเรื่อง
เพราะคนพี่นี่ก็มีข่าวบ่อยนะจ๊ะ ชอบสาวสูงวัยกว่า
เออ
พี่จำได้นะ
อย่าพูด
เฮ้ย
เจ็บ
โอ้ มุกงอนนานที่สุดกี่วัน
วันเดียว
ประมาณสองวัน
ผิดค่ะ
<laughs> ประมาณแค่เนี้ย
คืองอนกันล่าสุดเนี่ยมี จนกระทั่งถึงขนาด unfollow กันเลย
อืมใช
มันเป็นไปได้ไงมันไม่ใช่แฟนกันนะคะลูก
่ เราเราเป็นอย่างเงี้ยแหละ
อัน ใช่
เนี่ยแบบพี่แค่อยากระบายให้ฟังนะอย่าอย่าว่าพี่คือ
เออคือแบบฟังเฉยๆไม่ต้องอะไรแล้วพี่อยากพี่อยากมีคนฟังอะไรเงี้ยพอพูดไปปุ๊บมุกบอกเอ้าก็เพราะพี่เมฆอย่างนั้นไงเพราะพี่เมฆอย่างไงพี่ผมก็เลยแบบ
โดน
เพิ่งพูดไปเองอะไรเงี้ย
ก็ฟังเฉยๆโกรธอีก
เขาก็แบบเขาก็โกรธเล่นใหญ่เล่นโตโกรธมาก
บอกบอกบอกเลย
ตั้งแต่เราถ่ายละครจบอะครับยังไม่มีโอกาสได้เจอกันเลยแต่ก็คุยกันผ่านโซเชียลแบบคอมเมนต์อะไรอย่างนี้ตลอดอะไรเงี้ยครับแล้วก็ผมไป
อืม อ๋อ อ่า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 
เข้าป่าไปปฏิบัติธรรมอะไรเงี้ยกลับมาก็เลยบอกเดี๋ยวพี่กลับไปเดี๋ยวค่อย
ฟังฟังแล้วดูดี
ครับผม
เข้าป่านานมา
เออเออเออเขาป่านานมากไปปฏิบัติธรรมแล้ว
ก
ไม่แต่นี่ก็มาคอมเมนต์แบบว่าพี่ตาเมื่อไหร่จะออกจากป่านู่นนี่นั่น
ก็เลย เออเออเออ
ไม่คือก่อนเข้าป่าเขาลำไยไงคือช่วงนั้น
งงแง
โกหกอะไร
คือหนูก็มีปัญหาชีวิตอะไรอย่างงี้เขาก็โทรมาหาแล้วก็มาแบบเฮ้ยมาให้คำแนะนำเรามาคุยอะไรอย่างเงี้ยค่ะพอพี่ตามเขาหายเข้าป่าไปเขาหายไปนานมากหนูก็สงสัยว่าเขาหายไปไหน
อืม ยังไง
เอาจริงๆสงสัยหรือคิดถึง
ไปเนี่ยผม สงสัย
เหรอ
สงสัย
ผมอาจจะไม่เล่นไลน์ไม่เล่นอะไรเฮ้ยพี่เป็นอะไรหรือเปล่าเราก็เลยแบบโอเคคุณไม่เล่นไลน์ใช่ไหมแต่คุณมีไอจีนี่เราก็เลยเหมือนไปไปถล่ม
เออ ไปทางไอจี
อ๋อไม่ได้ลงไอจี
ใช่
เออ
ทักทายนิดหน่อย
ต้องไปทักทายว่าเมื่อไหร่จะออกมาแล้วไงแล้วพอ
ครับ
ใช่
ออกมาปุ๊บ
ออกมาก็เลยบอกว่าเดี๋ยวนัดทานข้าวกันใช่ครับ
ก็คือภาพนี้ถูกมา
ใช
ใช่ครับ
่
ถ้าสมมตินะสมมตินัทเป็นคนที่ผมชอบนะเป็นคนที่ผมจะจีบหรือรักอะไรเงี้ย
เออ เออเออเออ
ผมจะไม่กล้าผมจะเขินมากผมจะแบบทำตัวไม่ถูก
อืม
แต่นี่คือแบบมันบริสุทธิ์ใจมากไง
เป็นน้องไง
เริ่มฟังแล้วเชื่อแล้วจะเชื่อดีไหมอะ
เรามาตั้งนาน เรามาตั้งนานสรุปแค่นี้เหรอ
แล้ว ไม่
ไม่คือจะบอกว่าที่ทำทุกอย่าง
แล้วมันแปลเป็นเป็นอื่นไม่ได้คือได้แค่น้อง
อ๋อมันไม่ได้แล้วเหรออย่างอื่นมันคือไม่ได้ละคือมันตันแค่นี้อ่าสวัสดี
ก็คือ
แนทแนท
ค่ะ
เป็นกำแพง
แนทแนทเดี๋ยวโทษนะชอบทำให้พี่ตกที่นั่งลำบากอะ คนอย่างเงี้ย
ยังไงเพราะว่าเขามีใครแล้วหรือว่าเรามีใครแล้ว
เราอะมีใคร
เราอะโสด
เราอะมีใคร
พี่ไม่พี่ไม่มี
ยังไงยังไง บอกสิ
หมายถึงของใคร
เขาคบใคร
ผมไม่มี
ของตัวเองอะ
พี่ไม่มี
เธอไม่เคยไม่มีนี่
คุณแม่ไม่เอาสิ
เธอช่วยสอนการแบบเล้าหรือผู้ชายหน่อยสิปิงปองช่วยสอนพวกเราหน่อยสิ
ไม่ต้องสอนระดับนี้แล้วไม่ต้องสอนแม่แม่ก็รู้อยู่แม่อย่า คุณผู้ชม
ใช่แม่อย่าแต่แม่กลัวแล้ว
เราเป็น เราเป็นผู้หญิงเล้าหรือผู้ชายมันจะดูไม่งาม
เออ อ่ะไม่งามใช่ไหมคะนั้นกูโทรหาวิกเตอร์นะคะ งงไหม อยู่ดีๆไปชวนเขาเล่นเทนนิสค่ะยายเอกกี้ค่ะงงไหม
คือทุกคนอะอย่าอย่ามาแบบเลยคือเราอะทุกคนอะรู้ รู้ว่าอีกคืออีกคนนึงอะมีใจให้เราหรือไม่มีให้ให้เรา
แต่ฉันหน้าแตกหลายครั้งแล้วนะดูแล take care ขับรถแต่ไม่ใช่คิดว่าเราเป็นพี่ชาย
ไม่ก็คือแบบไม่ได้ <laughs> อะไรนะคะคำสุดท้าย
ดีออก
อ๋อไม่แต่แบบแม่ต้องให้ให้
ชัดเจนกับเขาเลย
ให้เขารู้เลยว่าเอ้ยชอบนะมันไม่ใช่ว่าคือแบบแค่ take care อย่างเดียวรู้ว่าคนนี้ดีก็คือเออใช้ไปเรื่อยๆเราก็ไม่เสีย
แต่ไม่ชัดเจน
จะ ทำอะไรก็แล้วแต่ต้องชัดเจนในยุคนี้
ชัดเจน
ชอบคือชอบจีบคือจีบ
ไม่ชอบก็คือไม่ชอบจีบก็คือจีบถ้าไม่ชอบก็คือมึงก็เลิกคุยกับกู
โอ้ย ผู้หญิงมันแรงอย่างกระเทยค่ะคุณแม่
แต่แต่แบบไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องไปแบบแบบแรดมากแต่ว่ามีความแรดที่พอดีพอดี
ความพอดีของแต่ละคนก็รัดไม่เท่ากันนะ
พอดีของฉันคือฉันเจอผู้ชายที่ฉันชอบฉันไปอย่างนี้เลยเธอ
แน่อันนี้จริง
อันนี้
ยืนยันเลยจริงเลยค่ะ
พี่จี
ก็คือ
ตะคริว
พร้อมจับเวลานะคะ
โอ้โห เออ
ใบไม้
ใบไม้ไม่ใช่
ถ้าออกกำลังกาย
เธอวาด
ออกกำลังกาย
ออกกำลังกาย
ข้าม
เออข้ามได้ดีกว่าข้ามข้ามอะไรวะ
เฮ้ยนี่ง่ายนี่ง่าย
เออเตะเตะ
บอลลูกบอล
เตะอะไรเตะอะไร
ฟุตบอล
ฟุตบอลถูกต้องค่ะ
เออ
เธอลบก่อนไหม
เป็นกีฬา
บาสเกตบอล
เอาที่ลบมาเอาที่ลบมา
โอเค เออเป็นกีฬาเป็นอย่างนี้เป็นลูกวง
รักบี้
เออเก่งเว้ยโกงวะเนี่ย
อันอันนี้คือก่อนก่อนที่ก่อนที่จะเรียน
วาดดิ
ขอให้วาดไม่ได้พูด
ก่อนที่จะเรียนบัลเล่ต์อ่ะมันต้องต้องตัวมันต้อง flexible นิดนึงคือยังไงนะ
อะไรโยคะเหรอยืดเส้นยืดสายสปิด
ยังไง
โอ้ยกี่โกง
แบบมันมีห่วงอ่ะ
กี่นาทีแล้ว
มีห่วงมีเชือกยาวๆ
ยิมนาสติก
เออ
เฮ้ยถูก
เออกูชอบกูชอบนัก
หมดเวลาค่ะ ได้ทั้งหมดสี่คำสี่คะแนน พร้อมนะครับพร้อมแล้วหนึ่งสองสามเริ่มฮะ
โอ้โห
อะไร อะไรล่ะวงกลมหมวดหมวดอะไร
หมวดอาหาร
ก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยวเรือ อะไรวะ
ปะปะยาป๊อกป๊อก
ป๊อกป๊อกบะหมี่เกี๊ยว อะไรวะ
อยู่กับจียอนมากไปปะเนี่ย
อีสานอีสาน
ป๊อกป๊อกอะไรวะ
ปะปะยาป๊อกป๊อก you know you come Thailand you eat ปะปะยาป๊อกป๊อก
อ๋อส้มตำ
ต้องค่ะวาดก่อนวาดก่อนแล้วครับพูดโอ้โห โคตรยากเลย
ซูชิ เป็น
ซูชิ
ญี่ปุ่น
โอมากาเสะ
ข้างหน้า
สี่พยางค์
เอ่อสี่พยางค์เอ่อ
something wrapping
เรากินอะไรเรากินอะไร
ซูชิโร่
เออแต่
แคลิฟอร์เนียมากิ
ภาษามากิภาษาไทย
มากิ เอา
ผ่านไปดิ
โอ้ยยาแกกันจวนใครจะวาดได้
อ่ะเอ่อ
ผักผัก
same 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 ปะปะยาป๊อกป๊อกบัตรฝรั่ง
เอ่อฝรั่ง
ผัก
เฟรนช์ฟราย
เป็นไฟ
เป็นยังไงบ้างคะ เมาท์สนุกและเพลิดเพลินไปกับเกมสนุกสนุกๆที่แขกรับเชิญของเราได้มาร่วมสนุกกัน ช่วงหน้ามาดูลีลาการเข้าครัวทำเมนูสุดพิเศษกันเลยจ้า
พี่ตังอย่างนี้ไม่ได้เขาเขาให้ใช้มือเดียว
เก็บซ่อนมือซ่อน
สาม
เฮ้ย เฮ้ย
ถึงเวลาที่แต่ละคนจะลงมือเข้าครัวกันแล้วนะจ๊ะ มารายการกินกันปะทั้งที ต้องมีการหักหลังพลิกเกมแกล้งกันหน่อยนะจ๊ะ จะฮาจะฟินจะจิ้นแค่ไหนไปชมพร้อมกันเลยจ้า
ในฐานะที่ฉันเป็นพิธีกร
ครับ
และรายการนี้ก็คือชื่อว่ากินกันป่ะ
กินกันป่ะ
ฉันขอ เปลี่ยนโจทย์
อ้าวเอาฉีกเลย
เพราะฉะนั้นฉันตั้งโจทย์ใหม่เอง
ได้ค่ะ
เธอจะต้องทำผัดไทยห่อไข่
เฮ้ย
ทำเองเหรอ เอาแล้วย้อนแย้งตัวเอง
ส่วนเธอจะต้องทำสปาเกตตี้เห็ดทรัฟเฟิล
ไข่
พร้อมยัง
พร้อมครับ
ถ้าพร้อมแล้ว สิบห้า นาทีเริ่มค่ะ คุณสามารถดูนะฮะวิธีทำนะฮะใน Google ได้
ไม่ดูครับผมเอาแค่หน้าตา
ผมทำแล้วมันทำเป็นน่ะ
มันต้องน้ำมันเยอะๆผัดไทยเนี่ยเส้นมันจะได้เหนียวมันจะได้มัน
ใครบอก
คิดเองคิดเอง
พอยัง
พอแล้วครับ
ขอกระเทียมหน่อยได้ไหมคะ
หยิบเอง
มีแต่กระเทยอะค่ะ
กระเทียม
เนี่ย
อันนี้กะทิหอม
เฮ้ยมึงทำอะไรอ่ะ
ต้องแช่น้ำก่อนป่ะไม่เอาเสียเวลา
เฮ้ยระวังเดี๋ยวมันกระเด็นนะ
เอาแค่ภาพใช่ป่ะมันต้องมีน้ำดิ
แต่เธอระวังมันกระเด็นกันนะ คนบ้าอะไรไม่เอาแช่น้ำก่อน
อ้าวก็ไม่มีน้ำให้อ่ะ
ได้ไหมได้ไหมได้ไหม เธอใจเย็นทำให้มันนิ่มก่อน
เป็นเป็นสูตรของฉันนี่คือสูตรของฉันเอาแค่ภาพลักษณ์แล้วก็เอาให้เพิ่มความรวดเร็ว
แต่เขาต้องทำไอ้พวกนี้ก่อนเครื่องไม่ใช่หรอ
ไม่รู้ว่าคลุกไปเลยอ่ะเราสไตล์เรา ผมว่าได้แล้วไข่ผมว่าเดี๋ยวมัน
โอ้ได้ละเสร็จแล้วค่ะ
ไม่ใช่ค่ะ
อุ้ยซาร่าสวยนางทำอาหารเป็นลูก ไว้
ชิมได้ไหม
อีปลายห้าสี่ สาม
เฮ้ยเฮ้ย นี่ไง
นี่มันผัดไทยปอกไข่
เริ่มเลยเนาะ
ใช่เริ่มเลยมุกทำไมทำไมเยอะจังเลยลูก
เยอะไปเยอะ
จริงๆแล้วมุกเคยไปเรียนทำเค้กมาก่อน
มุกทำเค้กให้พี่เมย์ค่ะ
เพื่อเซอร์ไพรส์เมย์วันวันเกิด
ใช่ค่ะ
เธอน้องเธอนี่ดีนะ
ทำแค่ครั้งเดียว
อ๋ออ๋อนะ ฉันชมเธอเขาบอกว่าจริงเหรอดูสิ
อ๋อใช่ทำแล้วผม
อร่อย
จำไม่ได้ผมไม่ได้กินเลย
มุกไหวไหมเนี่ย
ตั้งใจมาก คือหนูห่อไม่ได้มันใหญ่ไป
ตามปกติเนี่ย ถ้าเกิดว่าจะปรุงรสนะครับผมก็จะใส่พวกเกลือใส่พริกไทยแต่ว่าไม่เป็นไรแต่ว่าตอนนี้เรามี
ตัวช่วยแล้ว
ผงแล้วจะทำให้รสชาติกลมกล่อมอยู่แล้วเนาะ
ดีมากครับเอามุกจ้า ไปขายเสื้อผ้าดีกว่าจ้ะ
หนูรู้สึกว่ามันได้แล้วเลยอะ
แต่มันจะร้อนนิดนึงนะครับ
เฮ้ยอร่อยเธอหมูเมื่อกี้ที่ชิมอ่ะ มันกลมกล่อมละมุนลิ้นมากเลยนะ แล้วรสรสแบบได้เลยอ่ะ
เดี๋ยว
เมนูจียอนชื่ออะไรนะฮะ
ไม่มีไม่มีชื่อเมนูค่ะ
โอ้ตายแล้วอีกสองคนนี้ไม่ตั้งใจเลยอ่ะ
จียอนเกะกะว่ะไหนขอใช้เขียงด้วยสิ
โอ้ย
จียอนขอนิดนึงได้ไหมล่ะแม่
อีมิงบอกอีมิงบอกอีมิงบอกหันมาจี
เออได้ได้ได้เอาเลย
ได้ครับภูเก็ต
ยอนคุณทำอาหารเป็นใช่ไหม
ก็พอได้อยู่ค่ะ
คุณเคยทำให้พี่ฮั่นทานไหมคะ
ค่ะ ชอบชอบทำอาหารให้ให้พี่เขาชิม
เมนูอะไรคะที่ให้พี่เขาชิม
โอ้แบบ ส่วนใหญ่ก็จะแบบซุปกิมจิหรือว่าซุนดูบุ
สงสารปิงปองมากเลยค่ะดูเป็นลูกเมียน้อยมาก
ใช่ฉันเป็นลูกเมียน้อยแล้วเพราะตอนนี้คือว่า
เธอต้องยอม
เฮ้ยปิงปองเธอลดความอ้วนเหรอ
ลดความอ้วนไปอีกกี้
เนี่ยผอมลงเยอะมากเลย
ใช่
ผอมลงแต่ไม่ใช่ว่าแปลว่าผอมแล้วนะคะก็คือว่า
เพราะอะไรถึงตัดสินใจแบบอยากจะลด
พอเราเห็นนรกไงแม่ ก็วันหนึ่งก็คือแบบเอี้ยวตัวอย่างเงี้ย
อุ๊ย เกิดอะไรขึ้น
เดินไม่ได้สองวันจ้ะแม่
อะไรอักเสบอะไรอักเสบกล้ามเนื้ออักเสบเหรอ
คือหมอนรองกระดูกมันมีสามอันก็คือหนึ่งหมอนรองกระดูกอักเสบทับเส้นประสาทอันที่สองคือปิ้นทับเส้นประสาทแต่ของหนูคืออาการโคม่าคือแตกทับเส้นประสาท
โอ้ยตายแล้วหยุดไปสองวันเลยเหรอ
หยุดไปสองคืนก็คือคิดว่าชาตินี้จะไม่ได้เดินอีกแล้ว
แต่
แต่ก็ดี
ทีนี้
ก็โชคดีไม่ไม่ไม่เป็นอะไร
ขึ้น
แต่ว่าหมอเขาบอกว่ามีทางเดียวที่จะรักษาหายได้คือร่างกายจะรักษาตัวของมันเอง
มาก
โอเค
หนูก็เลยโอเคถ้าอย่างนั้นน่ะหนูลดคุมอาหารพอออกกำลังกายไม่ได้ก็คุมอาหารแล้วจากนั้นน่ะจนถึงตอนนี้ก็หายเป็นปลิดทิ้งเลยมหัศจรรย์มาก miracle หมูทอดยายน้อยไม่ใส่น้ำมันนะ
ดีมาก เราจะเอาแบบว่า medium rare หรือว่าแบบไม่สุกหรือว่าต้องสุก
อ๋อ ต้องสุกเพราะว่าหมูกินดิบไม่ได้
หมูดิบไม่ได้นะฮะ สมมติถ้าลูกค้าทักมาคุณคะจอหนังสติ๊กอยู่ในหมู
ค่ะ
โทษนะคะอันนี้คือเป็น character ของทางร้านค่ะคนโพสต์ลงโซเชียลสิคะร้านฉันจะได้ดังอย่างนี้เลย
อ๋อตั้งใจเลย
ตั้งใจเลย
ตั้งใจเลย ขนมจีนโรจ้ะ
ขนมจีนโรหนึ่ง
เฮ้ยจียอนเสร็จแล้วเว้ย
เสร็จแล้ว
จียอนเสร็จแล้วเหรอ
เดี๋ยวจะมีกรรมการมาให้คะแนนด้วยนะฮะเป็นกรรมการพิเศษจากรายการของเรานะฮะ
ได้เลย
ใครคะ
เป็นเด็กฝึกงานของบริษัทสามคน
พี่ตั้งอย่างนี้ไม่ได้เขาเขาให้ใช้มือเดียว
เอาเอาเอามือเก็บซ่อนเอามือซ่อนเข้าไปมือซ่อนเข้าไป เออเออ
แหม่แม่แม่ท่าหั่นหมูท่านี้ที่ตูมตามคิดทำเอาทีมงานร้องกรี๊ดกันทั้งกองเลยนะจ๊ะ คู่เนี้ยเคมีเขาเข้ากันว่ามา
นี่เราต้องใส่อันนี้ก่อนน้ำมันหมูอ่ะ
อยู่ไหนอ่ะ
คือคือมันต้องคั่วให้หอมก่อน
ใช่
เพราะว่า
รู้น้ำมันหมูอยู่ไหนครับ
เพราะว่าไม่งั้นอ่ะไม่งั้นมันจะคาวค่ะอันดับแรกเราต้องแบบ
ไหนน้ำมันอ่ะอ๋ออยู่นี่
ขั้นตอนแรกนะคะเราก็จะผัดเราจะตั้งกระทะพี่ตาม
เรากระทะนี้ไหมเราตรงนี้ไหม
เออเราต้องผัดพวกพริกแกงให้หอมก่อน
อันนี้เป็นพริกแกงสูตรพิเศษของคุณแม่ครับคุณแม่เป็นคนตำให้
คุณแม่ภาวนา
พริกแกงเหรอครับก็จะมีโอ้ เบาๆพริกกระเทียมแล้วก็พอแล้ว
จริงเหรอนี่มันจืด
เอาอีกเอาอีกใส่หมดเลยอ่ะ อืมเผ็ดแน่
อ่ามีอะไรอีก
อ่ามีพริก
ตะหลิว
กระเทียมแล้วก็ <laughs> ตะไคร้ อะไรก็ไม่รู้ครับผม
โอ้เท่มากโอ้เชฟตามอือหือ
ก็คือจะแต่งงานโอ้โหเธอดูเขาซอยสิ
ก็บอกแล้วเขาเก่ง
ซอยเก่งนะนั่นน่ะ เดี๋ยวก่อนนี้กินได้ใช่ไหม
ผมก็ใส่เข้าไปให้มันเป็นแบบ
ทำไมกะเพราไม่เป็นแค่กะเพราไม่งั้นจะเรียกข้าวกะเพราหรอ
อยากอยากให้ลูกค้าผู้บริโภคได้กินเยอะๆใช่ครับ
แต่ลูกค้าบอกว่ากะเพราก็คือกะเพราไม่ต้องใส่ถั่วฝักยาว ไม่ต้องใส่ข้าวโพดให้ดิฉันเข้าใจปะ
อ่ะโอเคของผมเสร็จแล้วครับผมคือต้องบอกว่าเมนูของผมมันค่อนข้างง่ายกว่าของชินมันก็เลยแบบ
ไม่ไม่ไม่
ไม่จริงๆคือของชินมันต้องใช้เวลาเพราะว่าเคยทำเหมือนกันแต่ว่าไม่ประสบความสำเร็จ
ลีลาการเข้าครัวโชว์ฝีมือการทำอาหารของแต่ละคนเด็ดกันไหมล่ะจ๊ะช่วงหน้ามาดูกันว่าจานไหนรสชาติจะปังปุริเย่มาลุ้นพร้อมกันนะจ๊ะ
คุณไม่ได้เจอผมนานเลยคุณรู้สึกไงกับผมบ้างครับ
นะครับชื่อว่าห่อหมกมะพร้าวโคตรกันเชียง
กันเชียงใหญ่ๆอย่างเงี้ย
ครับ
โอ้โหมันหาหาได้ยากเราต้องไปแบบกินที่แบบ
หลังจากที่แต่ละคนโชว์ลีลาการทำอาหารมาลุ้นกันว่าแต่ละจานรสชาติจะฟินเวอร์แค่ไหนไปชมกันเลย
อร่อย
อร่อยเลยอ่ะ
เฮ้ยหมูทอดเป็นน้อยอร่อยเลยอ่ะ
หมูทอดน้อยเป็นยังไงบ้าง
ดีมาก กรรมการชิมได้เลยค่ะแล้วก็เดี๋ยวเต็มให้คะแนนนะฮะ
กินนานเลยเหรอฮะเกาหลีเกาหลีกินนานเลยเหรอฮะ
หมูอร่อยมาก
<laughs>
คนแรกให้คะแนนจียอนหรือปิงปอง พี่จีหนึ่งคะแนน พี่จียอนสองคะแนน ส้มตำเธอส้มตำ
เอามานี่
เธอรู้ว่าแพ้อยู่แล้วเธอก็เลยให้เป็นกำลังใจโอเคจียอนชนะไป
คุณผัดไทยมันก็คือเมนูเมนูคนไทยบ้านๆคุณไปกินที่ไหน
ไม่คุณห่อไข่คุณต้องห่อเป็นสี่เหลี่ยมแบบว่ามีพับเก็บมุมเก็บมุมให้เขาไม่ใช่ว่าคุณมีผัดไทยโปะไข่
เนี่ยกำลังจะเข้าไปแต่ไข่ไม่พอไงมีสองลูกเส้นมันเยอะกว่าไข่มันก็เลย
ที่หลังไม่พอพี่จะได้เอา เพราะฉะนั้นนะฮะถ้าดูแบบนี้เนี่ยซาร่าชนะ
ไม่เป็นไรให้เขาให้เขา
บทลงโทษนะฮะคุณจะต้องโทรหาใครก็ได้หนึ่งคนแล้วทำยังไงก็ได้ให้เขาบอกว่าคิดถึงคุณ น่ารัก น่ารัก หล่อ
คุณไม่ได้เจอผมนานเลยคุณรู้สึกไงกับผมบ้างครับ ผมคิดถึง ผมคิดถึง
แข
แขไม่เจอกูนานมึงรู้สึกไงกูบ้าง
เฉยๆนะ เฉยๆนะ
มึงอะ วันนั้นมึงยังบอกกูอยู่เลยคำว่าอะไรอะคำว่าอะไรที่แบบโทรมากับอยู่กับจียอนอะ ฮะ
อ๋อ รู้คำว่า เฮ้ยแก
ไม่ดิเราแบบเราไม่เราเราไม่
พูดคำว่าอะไร
เราไม่เจอกันนานไงพอเพื่อนไม่ได้เจอกันนานมันก็ต้องมีความรู้สึกอะไรมันต้องอะไร
โอ้ยหา โอ้ยหา
มึงนี่มันรู้เยอะจริงๆเลยนะ
รู้เยอะ
เออ
กันมาละ
โอเคแข
โอเค
กูคิดถึงมึงแค่นั้นแหละจะให้พูดพูดคำนี้แต่มึงไม่พูด พูดก่อน
หลังจากที่แต่ละคนโชว์ฝีมือการทำอาหารแล้ว ทางรายการก็เชิญร้านเด็ดร้านดัง มาให้รีวิวกันถึงที่ จะมีร้านไหนบ้างไปชมกันเลยนะคะ
วันนี้ก็จัดร้านเด็ดเป็นหนึ่งในร้านระดับมิชลินบิบคูมอง สองพันยี่สิบ นะฮะ เราอยู่กับเจ้าของเลยเนาะคุณเซิร์ฟพริตเติมภัยสิทธิ์ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับตอนแรกมาทำมาไม่ได้มีชื่อร้านอะไรเลย
ครับ
แต่ว่าพอเรามาคิดว่าเอ้ยอยากทำให้เป็นเรื่องเป็นราวก็เลยคิดว่าเอาชื่อป้าเนี่ยแหละเป็นมาเป็นชื่อร้านไปเลย
ป้าชื่อให้
ชื่อให้ใช่
คอนเซ็ปต์ของร้านก็จะเป็นอาหารทะเลถูกไหม
ใช่ครับก็เป็นอาหารทะเลที่เรียกว่ากินสะใจละกัน
อีกหนึ่งร้านที่ให้เกียรติมารายการของเรานะฮะกับร้านเฮียด่วนนะฮะต้อนรับคุณไมค์ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ อันนี้นะคะเป็น ยำไส้กรอกอีสานนะคะ เด็ดมากเพราะว่าไม่ค่อยมีร้านไหนเอาเอาไส้กรอกอีสานมาทำเป็นยำค่ะ
เออจริง
อันนี้ก็เลยจะแบบรสชาติจัดจ้าน
จริงไม่เคยเห็นค่ะ
เลย นี่เป็นมาม่าพริกขี้หนูสวนทะเลนะคะ
ครับ
ค่ะ
ดูเผ็ดร้อนนะ
คุณค่ะเขามีของตั้งหลายอย่างคุณจะกินแต่กุ้งไม่ได้นะคะโอ้โหคำเบลเลอร์เลยอะ
ใหญ่มากอุ้ยปากใหญ่เต็มคำมากเลยซุกมาแบบอุ้ย
จียอน
เสียว
จียอนดิฉันเห็นความสามารถของเธอปากใหญ่มาก
จริง นี่แหละคือเสน่ห์ปลายจวักของสาวโคเรีย
ขอต้อนรับเจ้าของร้านผัดไทยไฟทะลุนะฮะ เป็นเชฟดังระดับดีกรีนะฮะมิชลินสตาร์จากนิวยอร์กและประเทศไทยนะฮะ เชฟแอนดี้สวัสดีครับเชฟแอนดี้
สวัสดีครับ แล้วกระทะดูร้อนเร็วมากเลยพี่
เธอจะไปขนาดนั้น ว้าว ตึงตัง พี่เสียว่า
นี่ครับเวลาผัดเห็นเห็น smoke ไหมครับ อันนี้คือ smoke บาร์บีคิวใช่ มันจะมีกลิ่นควัน
กลิ่นกระทะกลิ่น smoke
ใช่
อันนี้เป็นผัดไทยอะไรครับ
อันนี้เป็นผัดไทยหมูสับธรรมดาครับแล้วเดี๋ยวมีกากหมู
อ่า
ช่างมันจ้ะ
เฮ้ยหอมมากเลยพี่
หอมกระทะมากอ่ะ
กลิ่น smoke ชัดมากครับคุณผู้ชม
เนี่ยเนี่ยเนี่ยมันต้องสีอย่างเงี้ย มันต้องสีอย่างเงี้ยมันจะหอมกลิ่นกระทะ
คุณผู้ชมสามารถรับชมรายการย้อนหลัง และคลิปเบื้องหลังภาพหลุดๆ สนุกๆ ใน Facebook ไอ จี TikTok Twitter และอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ติดตามใน YouTube T-REC Channel เสิร์ฟความฟิน เต็มอิ่มด้วยความสุขกับรายการกินกันป้าทุกวันเสาร์เวลา สี่โมงครึ่งทางช่อง จี เอ็ม เอ็ม ยี่สิบห้า นะจ๊ะบาย